สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ ไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะสหรัฐเผยแพร่รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ปี สองพันยี่สิบสาม ไต้หวันจัดอยู่ในกลุ่ม Tier วันติดต่อกันเป็นปีที่ สิบสี่ พร้อมยกย่องรัฐบาลไต้หวันที่มุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรคและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ แต่กลุ่ม Greenpeace ชี้ว่ายังมีปัญหาการขูดรีดแรงงานประมงต่างชาติขณะที่กลุ่มส่งเสริมสิทธิมนุษยชนไต้หวันเผยปัญหาแรงงานต่างชาติในครัวเรือนยังไม่ได้รับการแก้ไข
จากรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่เผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไต้หวันยังคงอยู่กลุ่ม Tier หนึ่ง จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ อย่างไรก็ตาม Greenpeace ชี้ว่าปัญหาของการประมงมีการแสวงหาผลประโยชน์จากการกดขี่แรงงานต่างชาติ ในพื้นที่นอกน่านน้ำไต้หวันยังไม่ได้รับการแก้ไข ทั้งขาดแคลนแรงงานรวมถึงกฎระเบียบที่ปัจจุบันเจ้าหน้าที่กรมประมงไม่มีอำนาจสอดส่อง และครอบคลุมไปถึงท่าเรือในต่างประเทศ
如果你在国外港口的覆盖率都还是降低的话，那你实际上去发现跟预防人口贩运的效果就一定不会高。
สมาคมส่งเสริมสิทธิมนุษยชนไต้หวันชี้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ผู้อนุบาลชาว Indonesia ในไทจง ถูกนายจ้างแม่และลูกสาวรวม สาม คน ทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง ซึ่งรัฐไม่ควรเพิกเฉยกับปัญหานี้ เพราะผู้อนุบาลต่างชาติต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังเสี่ยงต่อการถูกทำร้าย อีกทั้งเงื่อนไขด้านแรงงานยังแตกต่างจากแรงงานท้องถิ่นมาก
报告就已经指出说，这个是一个非常明显的差距，所以呃要求台湾政府尽快的修法，然后让呃这两者的劳动差距可以达到一致。
กรณีปัญหาสิทธิแรงงานประมงต่างชาติ สภาบริหารชี้ว่าได้แก้ไขมาตรการเพื่อเสริมสร้างการคุ้มครองสิทธิของชาวประมง เพิ่มการบังคับใช้กฎหมายและเพิ่มเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตรวจสอบให้ครอบคลุม ในส่วนของผู้อนุบาลกระทรวงแรงงานย้ำว่าแรงงานต่างชาติที่ถูกทารุณกรรมในไทจงได้หาที่พักพิงให้แล้ว สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้ หากแรงงานถูกทำร้ายให้โทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าห้าห้าซึ่งขณะนี้ผู้อนุบาลไม่ว่าจะเป็นคนไต้หวันหรือต่างชาติก็ไม่ได้ใช้กฎหมายมาตรฐานแรงงาน แต่ปีที่แล้วมีการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เป็น สองหมื่น เหรียญ ในอนาคตจะมุ่งมั่นเพื่อสิทธิประโยชน์ของแรงงานเหล่านี้ต่อไป
ช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวานนี้ที่เขตซินอี้กรุงไทเปเกิดเหตุระทึกขวัญ รถบรรทุกทรายคันหนึ่งพุ่งข้ามเกาะกลางถนนราวกับไม่มีคนบังคับพวงมาลัยชนเสาด้านหน้าของตึกที่อยู่ริมถนนทำให้เสาหักสะบั้นลงตำรวจรีบอพยพผู้ที่พักอาศัยในตึกดังกล่าวห้าครัวเรือนรวมสิบหกคนออกจากตึกไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว เกิดเหตุรถบรรทุกทรายชนเสาอาคารที่พักอาศัยริมถนนทรงเต๋อเขตซินอี้ย่านธุรกิจการค้าในไทเปเทศบาลกรุงไทเปส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบพบมีปัญหาด้านความปลอดภัยจึงสั่งอพยพผู้ที่พักอาศัยจำนวนห้าครัวเรือนรวมสิบหกคนให้ไปพักที่โรงแรมในละแวกใกล้เคียงพร้อมใช้โครงเหล็กมาค้ำยันอาคารดังกล่าวและเทปูนเสริมความแข็งแรงตำรวจเผยว่าการเป่าตรวจแอลกอฮอล์พบคนขับรถไม่ได้ดื่มสุราแต่เหตุใดจึงปล่อยให้รถพุ่งชนอาคารยังต้องมีการตรวจสอบต่อไป คุณผู้ชมคะเนื่องจากความชื้นในอากาศลดลงกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าทั่วไต้หวันจะเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดและอุณหภูมิสูงเมื่อวานนี้พบอุณหภูมิสูงสุดที่นครไทหนาน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพบปรากฏการณ์เมฆงวงช้างที่เมืองเจียอี้กรมอุตุชี้แจงเกิดจากพายุหมุนซึ่งมีลักษณะเป็นรูปกรวยนั่นเอง
บนท้องฟ้ามีเมฆลักษณะประหลาดปรากฏขึ้น ชาวบ้านหลายคนถ่ายภาพและวิดีโอเก็บไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงไท่เป่าเมืองเจียอี้ เกิดปรากฏการณ์เมฆงวงช้าง เมฆรูปร่างคล้ายกรวยบนท้องฟ้า กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าเป็นลักษณะของกระแสลมพายุหมุน ซึ่งหากลงบนพื้นดินก็คือพายุทอร์นาโดเนื่องจากความชื้นลดลงภายในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าสภาพอากาศในไต้หวันจะมีเมฆมาก มีแดดจัด เมื่อวานนี้สถานีตรวจวัดอากาศเป่ยเหลียวนครไถหนานเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวัดอุณหภูมิได้สูงถึง สามสิบเจ็ดจุดสาม องศา ซึ่งสูงสุดในไต้หวัน
那在台东地区呢，也会有焚风发生的几率哦，因为在西南风的吹拂之下呢，在背风区的台东地区是有比较偏干热的这个情形。
คาดว่าช่วงเทศกาลบ๊ะจ่างในวันพฤหัสบดีนี้ แนวปะทะอากาศจะเข้าใกล้พื้นผิวทะเลทางภาคเหนือ และความชื้นโดยรอบจะเพิ่มขึ้น ส่วนภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนตกเล็กน้อยในตอนเช้า ฝั่งตะวันตกอาจมีพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย เตือนประชาชนให้พกร่มออกจากบ้าน
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศร้อนมากโรคไข้เลือดออกเริ่มระบาดโดยเฉพาะที่เขตภาคใต้ของไต้หวันเทศบาลนครเกาสงส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงตรวจสอบพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตลาดปลาที่ท่าเรือชิงตะซึ่งมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยในขณะที่การระบาดของโรคไข้เลือดออกที่นครไถหนานลุกลามต่อเนื่องขณะนี้พบผู้ป่วยรวม สิบสี่ รายแล้ว
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตเหรินเต๋อนครไถหนานออกตรวจตามบ้านเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมและภาชนะบรรจุน้ำ เพราะเกรงว่าจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงพาหะนำโรค
哎，其实已经不多了，不多了，但是我们会同时注意它的脏乱点。对，民众在自己住家附近的环境自己清理，这个是最最有效、最快速的方法。
ไข้เลือดออกยังระบาดในไถหนานต่อเนื่อง เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยอีก สาม ราย ซึ่ง สอง รายอยู่ในเขตใกล้เคียง และอีก หนึ่ง รายอยู่ในเขตเหรินเต๋อ ซึ่งทั้งหมดถูกตรวจพบระหว่างการตรวจสอบแบบขยายวงป้องกัน ปัจจุบันมีผู้ป่วยรวม สิบสี่ ราย ยังไม่มีสัญญาณของการแพร่ระบาดออกนอกพื้นที่กองอนามัยจัดตั้งจุดตรวจที่ศูนย์กิจกรรมเฉิงกงหลี่เหรินเต๋อ ซึ่งจะดำเนินการตรวจและแจกไม้ตียุงไฟฟ้า ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นครเกาสงส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตลาดปลาในท่าเรือซิ่งตา พบว่าท่อระบายน้ำใต้อ่างล้างหน้าในห้องน้ำสาธารณะรั่ว มีน้ำขัง บนพื้นมีตะไคร่น้ำขึ้น และมียุงให้เห็น มีถังน้ำขนาดใหญ่อีกด้านหนึ่งมีน้ำขังอยู่ด้วย ซึ่งอาจกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง จึงได้ฉีดพ่นยารอบตลาดปลาเพื่อป้องกัน
ปัญหาการมีบุตรน้อยในไต้หวันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ที่เมืองหนานโถประชากรลดลงต่ำกว่า หนึ่งแสนคน ติดต่อกันเป็นปีที่สาม ตามกฎหมายจะต้องมีการยุบที่ทำการตำบลบางส่วน และเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เทศบาลเมืองหนานโถจะเพิ่มเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูบุตรเป็น สามหมื่น เหรียญไต้หวันต่อคน ช่วงวันหยุดสวนสาธารณะในเมืองหนันโถมีเด็กมาเล่นกันมากมาย แต่ความจริงแล้วอัตราการเกิดในเมืองนี้ลดลงอย่างต่อเนื่อง ปีที่แล้วหนันโถมีเด็กเกิดใหม่เพียง สี่ร้อยยี่สิบ คน ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งเมือง ปัญหาเด็กเกิดน้อยและประชากรอพยพไปอยู่ที่อื่น ทำให้ประชากรหนันโถลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อแก้ไขปัญหานี้เทศบาลเมืองหนันโถประกาศเพิ่มเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูบุตรเป็น สามหมื่น เหรียญไต้หวันต่อคน ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยหวังว่าจะช่วยกระตุ้นอัตราการเกิดให้สูงขึ้น พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ